ชื่อที่แปลกใหม่ แต่เราสามารถที่จะตอบรับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรฉัตรวรันองคสิงห์นะคะ เป็นผู้อำนวยการหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองค่ะ สำหรับปอเอกนะคะ เราก็เรียนเรื่องของระเบียบวิธีวิจัย ซึ่งจำเป็นนะคะ แล้วก็เรียนเรื่องทฤษฎีผู้นำ เรียนเรื่องทฤษฎีนวัตกรรมสังคม เรียนเรื่องเกี่ยวกับทางผู้นำทางสังคม ธุรกิจและการเมือง สำหรับจุดเด่นของหลักสูตรเรานะคะ ก็เนื่องจากว่าเราเป็นสหวิทยาการที่มีการเรียนที่หลากหลาย ดังนั้นวิทยากรเนี่ยจึงเป็นวิทยากรที่มีความหลากหลาย เช่นเดียวกับหลักสูตร วิทยากรที่เราเชิญมาสอนเนี่ยก็มีอย่างท่านทูตกสิทธิ์พิรมนะคะ รองศาสตราจารย์ดรสมชายภัคภาสวิวัฒน์นะคะ อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมี อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำของเรา ศาสตราจารย์ดรอภิชัยพันธเสน ซึ่งเขียนเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็เป็นนักวิชาการทางด้านการศึกษาที่มีชื่อเสียงค่ะ คนที่สนใจมาเรียนก็อยากจะฝากว่านวัตกรรมสังคมเนี่ยอาจจะเป็นชื่อที่แปลกใหม่ แต่เราสามารถที่จะตอบรับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะสาขาที่เราเน้นไปทางด้าน สาม section ก็คือสาขาเกี่ยวกับผู้นำ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำทางรัฐ ทางรัฐวิสาหกิจ ทางบริษัท ทางเอกชน หรือผู้นำทางสังคมที่เป็นนักพัฒนาการเปลี่ยนแปลง หรือผู้นำทางการเมือง เราก็มีสส มีสวนะคะที่มาเรียนกับเรา ก็อยากฝากหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมืองเอาไว้ให้พิจารณานะคะ แล้วก็เข้ามาเรียนร่วมเป็นผู้นำกับเราค่ะ